สาวจีนถูกจับที่เกาหลีคาดแอบส่งข้อมูลการผลิตชิปไปให้หัวเว่ยเกาหลีใต้อาจเสียหายระดับล้านล้านวอน เรื่องนี้เกิดขึ้นกลางสนามบินประเทศเกาหลีเลยครับ มีเจ้าหน้าที่บุกจับอดีตพนักงาน เอส เค Hynix ผู้ผลิตเซมิคอนดักเตอร์ระดับท็อปของเกาหลี โดยสาเหตุว่าตัวอดีตพนักงานแอบส่งข้อมูลไปให้ทางจีน และมีหลักฐานยืนยันประกอบด้วย อย่างแรกคือสาวคนนี้ได้มีการสั่งพิมพ์ข้อมูลเอกสารที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีการผลิตชิปซิลิคอนเวเฟอร์กลับไปยังประเทศจีนกว่า สามพัน หน้า อันนี้ก็น่าจะชัดแล้วนะว่ามันไม่ปกติแน่นอน เป็นแค่พนักงานจะไปทำแบบนี้ทำไม แล้วยังมีส่วนที่ สอง อีก อดีตพนักงานคนนี้เขาเคยทำงานที่ เอส เค Hynix สาขาจีนมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม แล้วก็เกือบ สิบ ปีอยู่นะครับ แต่ว่าอยู่ดีๆในปี สองพันยี่สิบสอง เขาก็บินมาที่ประเทศเกาหลีเพื่อขอลาออก แล้วก็บินกลับจีนไป ไปทำอะไรรู้ไหมครับ สมัครเป็นพนักงานของหัวเว่ย ซึ่งทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในระยะเวลาสั้นๆ ภายในเดือนเดียวกันเนี่ยแหละ อันนี้ก็เลยไม่ชอบมาพากลน่าสงสัยสุดๆ ทีนี้ทาง เอส เค Hynix ก็เลยต้องขุดหา